สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวีณ์นุช โคตรสขึงนะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาทำโครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น section 30 นะคะ เราก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ หนึ่ง กลีเซอรีน สอง เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คาร์โบพอล สี่ ไตรเอทาโนลามีน ห้า น้ำร้อนค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ใส่น้ำร้อนลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ คาร์โบพอล เก้าร้อยสี่สิบ ประมาณ ห้า กรัมนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้มันละลายนะคะ พอละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่กลีเซอรีนนะคะ ห้า กรัมค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ไตรเอทาโนลามีนนะคะ สองจุดห้า กรัม เพราะว่าจะเพิ่มความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมหลอดที่เราจะเอามาใส่เจลนะคะ มาใส่เจลนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเอาเจลแอลกอฮอล์ที่ได้นะคะ ไปแจกคนในหอค่ะ